สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะมาพบพอกันยามแลงพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาไปแย่ไข่มดแดงมาแต่ดงพี่น้องเฮาก็เฮาก็สิได้เมนูมาเฮ็ด ต้มปลาคอใส่ แม่มดแดงไข่มากันน้อยหนึงพี่น้อง ก็เลยว่าใส่แม่มันซะ <laughs> ก็เลยว่าใส่แม่มดแดงใส่ไข่มดแดงน้อยหนึงพี่น้อง ก็สิมาต้มปลาคอใหญ่ซ้ำ ใหญ่กว่าแขนสักขีดนี่แหละง่ายกลัวนะแม่ แม่เลี้ยงกะ อากาศก็อบอ้าวแห้งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ดังไผ่ต้มน้ำเรียบร้อยห้าจีไปทำกัน คั่วปลาพี่น้องไปคั่วปลาคอใหญ่กันเด้อพี่น้องเด้อ มาแกงปลาคอใหญ่เออต้มสมปลาคอใหญ่นั่นไหมเนาะก็จะเกิดใส่ใส่หมดแดง ใส่ไข่มดแดงพี่น้องกำลังเขามาเฮือนครัว ปลาคอใหญ่ๆเดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งเด้อ เด้อพี่น้องนี่ ปลาคอใหญ่ให้น้องเขาจะหาเลยพี่น้องมีดินเอาลงโดดไปหา ตัวหนึ่งเขาสิต้มตัวเดียวตัวใหญ่แฮะ กระทะ สาวกระทังใหญ่กว่าเนี่ยความยาว เดี๋ยวให้แม่เลี้ยงแม่ให้ขวบอ่ะ เขาสิต้มเป็นโตเลยนะแม่ ต้มเป็นโตเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห เอาไปคั่วนะ อ่ะ ซอเก็ตมา
อืม ต่อทางคุณลบไป
ปลาคอนะพี่น้อง
เออ
ซอขีดสิมาซอเก็ต
ต้มมะโต
จะมีน้ำมือนะ ไอตัวนี้น้ำมือดิพี่น้อง โอ้ ขั่วเอาเกล็ดมันออกพี่น้องเอ้ย ขั่วเป็นอยู่บ่พี่น้องเบิ่งพี่สีรอดอยู่บ่ เนาะ ได้ครึ่งนึงแล้ว เดี๋ยวจะดีด
มดแดงบ่นึกว่ามดแดงสิอ้าว
ตื่นแล้วค่ะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวเราพี่น้อง บ่ได้เอาขี้มันออกไหม
บ่
ตัวเป็นตัวนี้เลย
เออ ต้มเป็นโตเลยพี่น้อง
ต้มเป็นตัวเลย
ใส่มดแดง
ใส่ไข่มดแดง
พอ
อร่อย ไป ไปนะ
เนี่ยอันซะก่อนนั่น
อืมยาฉีดมันละ หมอนะกำลังเดือด
เดี๋ยวไปเอาหัวสิไข่หน่อยไหม
เออจะบอกว่าที่ไข่พี่น้อง
หัวสิไข่
เอาส่วนพี่น้อง เอาไอ้ขี้ขัวหัวสิไข่หัวสิไข่ก็ค่ะ โอ้ย
ขอดู
พักก็ได้แท้เนาะพี่น้อง
ได้
หัวสิไข่กับอึดอึด มันของเราเนี่ย ไป เอาหัวสิไข่ พ่อปลาซ้ำหัว พอนะ
อืม
พูดเอาคาก็พี่น้อง เจ็บเป็นฮักไป เห็นหรอ พี่น้อง
ขุดเอาละอีเวนน่ะ
ไปอยู่ ไม่เห็นปลา
อืม
ไปหลังอ่ะพออยู่ ไป สำเร็จ แล้วพักมันอย่าเลี้ยงนะ พักอีตูพักนางตูพัก พักบัวพักกุ๊บดอกไม้ ปลาล็อกสวนเด้อ อะไรนะ พี่น้อง หมอกำลังเดือดถ้าสิเอา หัวสิไข่คาใบขี้โหลงเนาะ เพื่อความหอมเพื่อตัดกลิ่นคาวเนาะพี่น้องหมอกำลังเดือด
เอาลงลูก
ให้หมอโพดคักๆแล้วก็สิเอาปลาลงเนาะพี่น้อง ไก่สิปรุงแล้วก็เอาไข่มดแดงลง เฮาก็เฮาก็ปรุง ปรุงใส่อันเกลือแป้งนัวแน่ นะ
มาพี่ทาย
พี่น้อง นี่ สิเอาลงหม้อแล้วพี่น้องต้มเป็นตัวเลยเนาะต้มเป็นตัวเลยพี่น้อง
เอาลง
ตัวใหญ่นะในกล่องคือตัวหน่อยตัวจริงใหญ่เด้อพี่น้องมันยาว
ระวัง ระวังดีได้
ว่าติแม่
<laughs> เอาลงโลด แหม่
อุ้ยตื่นเลย ตกใจว่ายันหมอของพี่น้อง
อืม
โอ้ขอโทษอะไรเด้อ
เด้ โอ้ตัวนี้ใหญ่อ่ะ
เขาสิเอาเกลือเป็นนัวลงเลยเอาเกลือลงก่อน
บ่เค็มเด้อ
จ้าให้เสียบอยู่เลยไหม
จางไว้ก่อน อืม
ไปนัวลง ก็
อืมสองช้อน
เพราะว่าน้ำมาพี่น้องเนาะมันเป็นยัง
น้ำหน่อยบ่
อืม อ่ะ
หมูแดงน่ะบัดสิโป่งอย่าเอาลงเด้อ
เย่เอาไหมเอาสูบบังด้วย
อ่ะ
น้ำหน่อยหัวจ้า
บ่ค่อยใหญ่
ปลาคอใหญ่เด้อพี่น้องนะ
บัดสิโป่งซะก่อนหมูแดงสุกลงบัดโป่ง
นะจุดเรือหมอ
น้ำน้อยก็พูนมันเลือดมันสุกป้าสุกจังเติมเติมเดี๋ยวนี้มันสิข้าวแม่นบ่
อืม นางนางมัน โดย
พ่ออึดไว้ก่อน
นะพี่น้องนะ
ไปหาหัวก่อน
เดี๋ยวเรือไปห้างงอแล้ว ตัวยังไง
แล้วก็ขายซะก่อนแหละ
พี่น้องเออ เขาจะมาขายไข่มดแดงพอดีของเราบ่ได้หลายเนาะเฮาสิซื้อใส่ มุกละซาวมุกละซาวบาทห้าพัน ถ้าขีมซื้อสองมุก <laughs> ขายเห็นเนี่ยพระเวียนขายด้วยค่ะ ตึงมาจักขายกว่าอัน มีเรื่องไปอันนี้จ้ะอู้อันเด อู้พี่น้องนะเดือนสามบ่มันตึงกว่านี้ไข่ขาวๆใหญ่นะ
อืม
มุกหาพันพี่น้องเอาสองมุกเนาะ ใส่มุกเดียวก็พอตินี่ ใส่มุกเดียวก็พอ ป้าสิซื้อไข่มดแดงเลยใส่ ได้อยู่บ่ปลาคอจ้ะน่ะ
เอา โอ้นั่น
พญาดอนมาแต่ยามจันทร์ เด้อพี่น้อง เนาะพอดีเลยค่ะอยู่ค่อยถ้าจะว่าขายตอนปากก็สุกแล้วนะโย
ไม่แย่อยู่ใช่
อันนี้ก็
วิน
กำลังต้มอยู่พี่น้อง
อีโทรไปแย่หากันแย่มา
มันมาแต่โคกเจ้า
ถ้าเราไปได้ซื้อสองมุกพี่น้อง ใส่ไปใส่ต้มปลาต้มปลาคอ เดี๋ยว ปรุยอู้ยามจันได้มือละโตพี่น้องที่ก็บ่ได้พญาดอนมาจะยามจัน ถ้าสิใส่มุกหนึงเนาะเพราะว่า เอามุกอย่ามันหลายกับตัวของเรา มีแม่มานำ นี่เขาจะเป็นแฮ ถ้าแบบเดือนสามเดือนสี่เดือน มันสิมีแต่ขายแบบนี้พี่น้องขายตืม เอาไว้มุกหนึ่งเสียไหวก่อนซะยามมันหลายพอนะมุกหาพัน พอไปแย่เออพออันพอซื้ออยู่นะพี่น้องเพราะว่าไปแย่มันก็ทรมานแฮง งามงาม ปลากับโคตรบัวบัว บัวบัวแห้งหมอหมอห้าสิบโป่งแล้วห้าสิเอาอันนั้นลงไข่มดแดงลงพี่น้อง งามพี่น้องนี่แต่ว่าสิเอาแม่มันหน่อยหนึ่งเด้อพอ
หมูแดงใส่นิดหนึ่งเด้อ
เออเพราะว่า
เป็นยุบหนึ่ง
มีมีลูกมันนำแหละ ก็จัดเลยถ้าบ่มีอันถ้าบ่มีลูกนะเขาสิใส่เบิร์ดอยู่ นี่มีสีส้มแล้วก็สีขาว โอ้ยแต่แสบแหละวันนี้เนาะพี่น้องเนาะในตัวใหญ่ๆอืมตอนนี้ก็สี่โมงแล้วพี่น้องนะ ไปกินแต่เว้นเพราะว่าย่านมันค่ำพี่น้องตอนนี้ก็ใส่เด้อปลากับเปลือแล้วนะพดบวบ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 เบียดอากระทอดแล้วมาน้ำอันหมดแดงนี่เด้ขึ้นเด้ขึ้นเด้สิเอาลงพี่น้อง เอาลงเลย โอ้ยทรมานน้ำหมดแดงนี่เด้ อ๋อ โอ้ยทงหนึ่งโอ้ยครบมือข่อย อุ๊ยอุ๊ยหมดแดงไง หาดูหาดูก่อนแล้วก็สิเอาอันนี้นะพี่น้องเด้ ยุบหนึ่งพอจะดอนบอกว่ามาใส่สมไม่มุงแล้วนะ มันครบมือข่อยพี่น้อง พี่น้องนี่ เด้อื้อหือเขาจัวอยู่ บ่ได้คนปลาสิเปื่อย นะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เด้อพี่น้อง นี่ ตาแสบไหมเนี่ย ตาแสบอยู่อ่ะพี่น้อง อืม ชิมก่อน อืม อร่อยแล้วเลยแหละเนี่ยยังร้ายเติบ เลือกใส่ กินมักสมๆ ไม่เรื่องว่าเขาจะบอกมาขายไข่บัวแดงบ่สุดท้ายก็มาขายให้เนาะพี่น้อง คนมาหลอกขายตัววินแล้วมาหลอกขาย โคตรบัวบัวอยู่สีได้โป่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง โป่งเลยเด้อ อ้อน เอาเนี่ยค่ะ ล่าสุดกินหนามันก่อนเด้อ เจ้าขีมเดี๋ยวสิไปหา แมวมะพร้าว หัวออกละ หัวมันหัวออก พี่น้อง ก็สู้ไหมพี่น้องเบิ่งในพี่น้อง กะสุดตั้งหนามออกสวยหน่อยกลัว สักขีมสีเอาอันนี้ใส่ ให้เป็นสีสันเนาะพี่น้องนะ ใบดิ้งม่วงใบดีสม ป้าพี่น้องกินเรียบร้อย นี่จงไหวแน่ซัดเครื่องออก กินหัวกับหางมันสักทีเครื่องโตนะ เอาเมียให้เขากินเนาะ ตอนตอนพักหัวย้ายให้
เออนั่น
อืมเนื้อปลา
เราเพื่อนนี่นะ
มาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เจียวเจียวเกาแต่หมูสาวคนแหละพี่น้องบ่ได้ก่อยอีกเนาะ ตอนนี้ก็สิหาหมูแล้วค่ะคิ้วขาวแห้งพี่น้องมาเด้อมาเด้อ แซ่บ แซ่บต้มปลาคอใหญ่ให้หนึ่งเอ้ย มาเด้อพี่น้อง กินไหนหน่อยหนึ่งเจ็บเขียว
โอ้หมูแดงโคตร
แซ่บแห้ง เขาอะคำแล้วยัง
แม่นไปไล่เอ้า
สดน้ำ
เนื้อขุดแรงไปทางมันยากลูกมัน
สมเนาะสมพอดีสมแห้ง
ขายเลยอยู่ข้างในไป
เออ ขาที่นี่มันก็ เพื่อจะได้ลูก ที่นาพูด
ถ้ามาบ่ไปไล่เอ้า คนไปน้ำหัวไปแรงไปแรงแล้วเอาหัวก็ขอคืนขุดแรงกลับไป
ยำปะยำปะได้พี่น้อง ยำปะ อร่อย พี่น้องตอนนี้ก็กินข้าวไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ประมาณหาโมงโมงไปปลายๆหน่อยหนึงนะพี่น้อง บรรยากาศ เนี่ยเรื่องกำลังไว้เงาอยู่ ถ้ากินกินข้าวเรียบร้อยแล้วแล้วแล้วอย่างเลยแล้วนี่ นะพี่น้องมีหยังหลายเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องครีมคิวดกหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ